มาเปิดประเด็นค่ะไม่ให้เกียรติศาลโตโต้นำทีมก๊วนวีโว่ใส่ชุด PPE ฟังคำไต่สวนคดีอั้งยี่ซ่องโจรทำเก่งขู่ฟ้องกับคนที่แจ้งเอาผิดคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ล่าสุดค่ะหลังจากที่ทางด้านของนายปิยรัตน์จงเทพหรือว่าโตโต้ค่ะหัวหน้ากลุ่มวีโว่ได้มีการโพสต์รูปภาพพร้อมกับข้อความระบุว่าอั้งยี่วีโว่ สี่สิบห้า คนขึ้นศาลนัดแรกพร้อมชุดป้องกัน PPE เต็มสูตรกลัวว่าศาลจะมีเชื้อไวรัสสำหรับสมาชิกกลุ่ม วีโว่ จำนวน สี่สิบห้า รายนั้นถูกพนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญา เจ็ด เป็นโจทยื่นฟ้องฟ้องเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาในความผิดอ้างยี่ซ่องโจรและข้อหาอื่นๆโดยศาลกำหนดนัดสอบคำให้การในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมซึ่งโตโต้ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมบอกอีกว่าได้ข่าวว่าเชื้อโรคแถวนี้มันเยอะเราต้องป้องกันทำให้มีหลายคนค่ะเข้ามาคอมเมนต์และก็วิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากว่าพวกนี้เหมือนสติหลุดไปแล้วทำอะไรไม่ให้เกียรติศาลและทำเหมือนเป็นเรื่องตลกบางรายค่ะยังระบุด้วยว่าแต่ใส่ชุดป้องกันแบบนี้ก็ได้จะได้ไม่ไปแพร่เชื้อใส่คนอื่นที่ศาลเพราะที่ผ่านมาค่ะเราจะเห็นข่าวว่ากาดวีโว่ได้มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้วหลายคนค่ะ นอกจากนี้ทางด้านของโตโต้ก็ยังได้มีการโพสต์ข้อความไว้เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาด้วยว่าโดนคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ล่าสุดอีกครั้งเพราะมีคนแจ้งเอาผิดและตนเองจะฟ้องกลับหากมีการฟ้องมั่วๆซึ่งระบุข้อความว่าโดนไปอีกหนึ่งคดีแบบงงๆสำหรับการแจ้งความร้องทุกข์ผมโดยนายนพดลพรหมภาสิทธิ์วงเล็บซึ่งเป็นใครผมเองก็ไม่ทราบไปร้องทุกข์กล่าวโทษผมเรื่องอะไรก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มีปัญหาแน่ๆเพราะใครๆก็สามารถแจ้งความร้องทุกข์ได้โดยจะเข้าองค์ประกอบหรือไม่ก็ตามเป็นการทำร้ายสถาบันเองโดยทางอ้อมเหมือนที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเคยตรัสไว้พร้อมทั้งทางด้านของนายโตโต้ค่ะยังทิ้งท้ายโพสต์ไว้อีกด้วยว่าหมายนัดให้ผมไปรับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ก็อยากทราบเหมือนกันว่าผิดอะไรถ้าเป็นการแจ้งมั่วๆก็รอรับการแจ้งความกลับได้ทันทีสำหรับนายนพดลพรหมภาสิทธิ์ผู้กล่าวหาในเอกสารที่โตโต้มีการกล่าวถึงนั้นก็คือหนึ่งในทีมงานของศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมออนไลน์หรือว่าสชอค่ะที่มีผลงานฟ้องร้องผู้ที่กระทำความผิดในสื่อสังคมออนไลน์มาแล้วจำนวนมากแล้วก็เป็นผู้ที่ร่วมปกป้องสถาบันอย่างแท้จริงค่ะ